ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องให้ได้รูบิกจีครับนี่ว่าวันนี้เราจะมาสอนเล่นรูบิก นะครับรูบิก ivy cube นะ รูปทรงมันจะแปลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันเลยนะสลับก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้มันไม่ใช่เอาไปรูบิก ivy cube ผมซื้อมาจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ ผมไม่ก็สั่งมาจาก Lazada มาสลับแล้วเราดูว่า สีตรงกลางเริ่มจากสีขาวนะสีตรงกลางอยู่ไหน ก็บิดมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบิดมาปุ๊บ แต่ว่าห้ามผู้คนบิดมาได้ปุ๊บสีขาวมันขึ้นปุ๊บก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ข้างตรงนี้นะถ้ามันอยู่ตรงนี้หันเข้ามาตรงนี้นะ ถ้ามันอยู่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่มันอยู่ข้างขวาต้องบิด ตรงนี้นะตรงนี้ลง แล้วบิดตรงเนี้ย บิดลง แล้วก็ บิดขึ้น แค่เนี้ยแล้วก็สีเหลืองนะสีเหลืองสีเหลืองตรงนี้ เนี่ยก็จะง่ายเลยนะครับ ก็จะง่ายชิบเนี่ย เดี๋ยวถ้าคงไม่ได้ผมมาสอนทีหลังเนาะอันนี้เอาสีนี้เอาไว้น่าจะด้านล่างนะจำไม่ได้แล้วสีเหลืองขวาสีขาวซ้ายนะครับแล้วบิดสีส้มสีส้มอยู่ข้างบนนี้ บิดเอาอันนี้นะ ขึ้น แล้วก็เอาสองแถวนี้บิดลงแล้วก็อันนี้ บิดลง แล้วบิดขึ้นเนี่ยง่ายเกิน มาแถมให้อีกรอบ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะรอบนี้ผมจะสอนแบบละเอียดยิบ ถ้าโชคดีปุ๊บผมก็จะเอาใหม่นะ มาดูว่าจุดศูนย์กลางสีขาวอยู่ไหนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ บิด มาอันนี้ตรงนี้ได้เนาะเอ้ย ถ้าไม่ได้ทั้งสองฝั่งก็ นะ อ่ะอันนี้มันก็อยู่ข้าง หรือว่าอีกไม่ได้ต้องอันนี้มันก็อยู่ข้างขวาเหมือนกันใช่ไหม อันนี้ก็ต้องบิดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ บิดลงแล้วสองอันนี้ด้วยอันนี้นะ บิดลงแล้วบิดขึ้น เอ้ยตรงนี้นะบิดขึ้น นี่ประมาณนี้แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็จะบิดขึ้นมาก่อนนะ แล้วอยู่ตรงนี้อยู่ข้างขวาใช่ไหมบิดลง ตรงนี้ลงนะ ลง แล้วก็ตรงนี้ก็ลง แล้วขึ้น แล้วเอาสีส้มไว้ข้างใต้ หรือเปล่า เอาสีส้มไว้ข้างใต้แล้วเราลองเอาขวา เราลองเอาขวาอยู่ข้าง เอ้ยใช่ ไม่ใช่ เอาขาวอยู่ข้างขวา แล้วก็เอาเหลืองอยู่ข้างซ้ายดูซิว่ามันได้ไหม แล้วก็สีแดงอยู่นี่บิดขึ้น เดี๋ยวนะย้ำใหม่ ตรงนี้นะเอาตรงนี้นะขึ้น แล้วก็ตรงนี้ ลง แล้วก็ตรงนี้ลง แล้วก็ตรงนี้ขึ้น เอาได้เหมือนกัน มา ก็ อีกรอบนึงแล้วกัน เพื่อคนแบบไม่ได้เข้าใจบอกว่า เอ้ยไม่เข้าใจอ่ะโอ้อีกรอบนึงนะ มั่วก่อนค่อนข้างจะมั่วยากกว่าเล่นอีกผมว่าสำหรับผมมั่วยากกว่าเล่น มา นี่ก็ ขึ้นได้ไหมได้ เฮ้ยเดี๋ยวสมมุติอ่ะผมจะเอาสมมุติอ่ะมันขึ้นไม่ได้ทั้งสองอันอ่ะ อันนี้นะสมมุตินะอันนี้นะ นี่นะ หรือเปล่าหรือไม่ต้องละ นี่ขึ้นไม่ได้สมมุตินะ ขึ้นไม่ได้แล้ว มันอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็อันนี้เอาสองอันนี้ เอาลงแล้วก็เอานี้ขึ้น แล้วก็อันนี้ขึ้นจบ แล้วก็ นี่ เป็นไงแล้วก็สีเหลืองบิดขึ้นมาก่อนนะ มันขึ้นไม่ได้สองอันนี้อยู่ข้างขวาแล้วก็เอานี้ ลง อันนี้ ลงอันนี้ขึ้น แล้วก็อันนี้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ข้างขวาเหมือนกันอันนี้ลง อันนี้ลง แล้วก็อันนี้ขึ้น นี่เจอปัญหาแล้วไม่มีหน้าเต็มเอาเหลืองไว้ขวาแล้วก็หน้าไหนก็ได้ไว้ข้างล่างนะแล้วก็ขวาไว้ขวาตรงนี้ เฮ้ยเอานี้ดีกว่าหรือว่าอะไร เรื่องนี้เอาด้านที่มันแบบเชื่อมกันได้ มันไม่ได้ช่างมันทุกคน สมมุติบาทนะ เนี่ยเหลืองอยู่ทางขวาขาวอยู่ทางซ้ายสมมุตินะอันนี้นะสมมุตินะเอานี้ขึ้น ถ้าไม่มีหน้าเต็มนะเอาหน้าไหนก็ได้ นี้ อันนี้นะขึ้น อันนี้ ลง อันนี้ลง อันนี้ขึ้น นี่เราก็จะมีหน้าเต็มนะครับเอาแล้วก็เอาแดงไว้ ข้างล่างแล้วก็ เอา สีเหลืองขวาแล้วก็ขาวซ้ายนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าด้านนี้ทุกคนทำแล้วมันไม่แบบมันไม่มาครบสีก็อย่างนี้ก็ได้เอาขวา เอาขาวขวา แล้วก็เหลืองซ้าย แล้วก็นะครับ แล้วก็หน้าเต็มไว้ด้านหลัง ด้านใต้นี่ มาแต่ของผมมันเป็นอย่างนี้ครับ มาแล้วก็เอาสีส้ม นี่สีส้มส้ม แล้วก็นี่ส้ม เอาส้มขึ้นไปจุดศูนย์กลางครับ บิดอันนี้บิดขึ้น แล้วก็สองอันนี้ลง อันนี้ ลง เอ้ย ลง แล้วอันนี้ขึ้น แค่นี้ ง่ายไหม เออ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์นะครับ ชอบมากๆกด Subscribe กด ไลค์กดเอ้ยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe กดลูกกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย